รายงานสถานการณ์โควิดประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดสถานการณ์โควิดประจำวันนะครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ติดเชื้อรวมกันเยอะมากครับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด รายครับ จำแนกเป็นติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสามพันสามสิบ รายและติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขังจำนวน สามร้อยแปดสิบแปด รายครับ ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก รายครับ ผู้ป่วยกลับบ้านได้ หรือว่าหายป่วยนั่นเองครับ วันนี้กลับบ้าน สองหมื่นแปดสิบสาม รายครับ ก็ยังน้อยกว่าการติดเชื้ออยู่นะครับและวันนี้มีท่านที่เสียชีวิตอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่เสียชีวิตด้วยนะครับ และพบการเสียชีวิตผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี และ เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยงครับ สี่ วันย้อนหลังมีอัตราสูงขึ้นครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบ สิงหาคม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวันที่ สิบสอง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ